ปรัชญาในการใช้ชีวิต
ปรัชญาการใช้ชีวิต
อย่าทำงานกับเพื่อนเด็ด
เออจะเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดี
คนขยันไม่มีวันอดตาย พระเจ้าจะช่วยเหลือคนที่ช่วยตัวเองก่อน
คนเราจะมีคุณค่าได้ก็ต่อเมื่อมึงทำงานเท่านั้น
สนุกแล้วว่า
เออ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 
สนุกหรือยังอ่ะ ทุกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะสุขอีกแล้ว
อันนี้เป็น mindset ที่ป้ายยาเลยนะลองฝึกดู
อืม
ลอง
ชีวิตดีขึ้นได้ง่ายๆด้วยการทำแบบเนี้ย
ไหนเล่าสิ
ไหนเล่า
อ่ะ ไหนเล่าสิ
ปรัชญา
ปรัชญาการใช้ชีวิต
ปรัชญาในการใช้ชีวิต
ของพวกเราสามคนค่ะ
รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดูแบบดีฟยังไงก็ไม่รู้
ฟังแล้วดูจริงจัง
ใช่
กูชอบมากเลยที่ทุกคนชอบ คิว แอนด์ เอ ของพวกเราแล้วก็แค่
อืม
เออ
พูดเล่นๆกันมาว่า เออ พวกเรามี method หรือว่าคติประจำใจอะไร
อืม
motto motto
อ๋อไม่ไม่ motto นะ
เมธอด
ไม่ไม่อ๋อเม
ชอบพูดภาษาอังกฤษ
แต่พูดไม่เคยถูกเลย
พูดผิด เอาเป็นว่าคติในการใช้ชีวิตมา
ใช้ชีวิตของพวกเราละกันว่าเรายึดถืออะไรนะคะทำให้พวกเราเนี่ยเติบโตมาเป็นคนแบบนี้
อืม อ่ะ
เอาเริ่มตั้งแต่แบบสิ่งที่พ่อแม่มึงปลูกฝังก่อนดีกว่ามึงจำได้บ้างปะ
อืม ถ้าเป็นพ่อแม่ปลูกฝังของกูอันดับแรกเลยคือความตรงต่อเวลา
อ๋อเหรอ
อ๋อจริง
มากมาก
เขาเขาเริ่มบอกมึงตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เขาไม่ได้แค่บอกอ่ะเขาทำคือบ้านกูอ่ะไม่ใช่แค่มาตรงเวลานะมา
อืม
มาก่อน
ก่อนเวลาเสมอ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะนัดอะไรใดๆเขาจะทำให้เห็นแล้วก็สอนเพราะเขาบอกว่าการที่เรามาตรงต่อเวลาหรือมาก่อนเวลามันเป็นการโชว์ว่าเราให้เกียรติคนอื่น
ของกูเป็นเหมือนยิบเลยคือพ่อกับแม่ปลูกฝังเรื่องการตรงต่อเวลาขั้นสุดจะไม่มีทางเลยที่กูจะไปเลทแม้แต่ห้านาทีก็ไม่ได้
เออ
เขาทำให้เห็นด้วยการตั้งนาฬิกาที่มันเป็นติ๊ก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 อะเออ
เออเออเออ
นาฬิกาสมัยก่อน
นาฬิกาสมัยก่อนคือก่อนเวลาสมมติว่าหกโมงเช้าเขาจะตั้งตีห้าห้าสิบห้า
คือตั้งเผื่อไว้เลย
ตั้งเผื่อไว้เลยห้านาทีเพราะอย่างน้อยคือเราจะเร็วขึ้นห้านาทีเขาจะตรงเวลาเขาจะไปก่อนเวลาเพราะว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไรเรารอได้แต่คนอื่นไม่ควรจะต้องรอเรา
โอ้
นั่นคือสิ่งที่เขาพูด
ย
อย่างที่สองที่เขาปลูกฝังกูเลยแบบที่กูรู้สึกเลยคือกูห้ามเป็นคนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโลเลไม่ได้เราต้องรักษาสัญญาถ้าเราพูดแล้วว่าเราจะไปแม้ว่าตอนนั้นเราจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามเราต้องรักษาคำพูดของเรา
หนึ่งอย่างหนึ่งที่ปลูกฝังแบบค่อนข้างแน่นที่แบบสอนมาตั้งแต่เด็กเลยลูกจำไว้นะสองข้อโตขึ้นมาข้อหนึ่งอย่าให้ใครยืมเงินข้อสองอย่าทำงานกับเพื่อนเด็ดขาด
เออเออ
ตัดภาพมาก็คือแบบเฮ้
เหลือเหลือข้อแรกว่ะเอาไงดี
ฟังไหม
เอาไงดี
หรือว่าจะยืมสักก้อน
ข้อแรกคือพ่อแม่กูน่าจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมา
กับการยืมเงิน
อ่าอ่าอ่า
ใช่กับการที่แบบเป็นคนให้คนอื่นยืมเงินแล้วก็คงน่าจะไม่ได้คืนเขาก็เลยสอนกูข้อนี้กูเชื่อนะกูไม่เคยให้ใครยืมเงินเลยไม่ว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนกูลำบากอ่ะกูจะให้และจะให้ในจำนวนที่กูโอเค
อ่า
อืม
แล้วมึงไม่ต้องมาคืนไม่ต้องมาถือว่าเป็นบุญคุณกันไม่ต้องติดใจอะไรเลยเพราะให้คือให้เลยจบเพราะฉะนั้นกูจะไม่มีแบบโมเมนต์ของการที่ต้องลำบากใจที่จะต้องทวงเงินใครเลยซึ่งกูรู้สึกว่าแบบดีเหมือนกันนะอันนี้
ใช่ อืม
อืม
ความคิดเห็นส่วนตัวข้อที่สองก็คือสี่อย่าทำงานกับเพื่อนอันเนี้ยย้ำแล้วย้ำหนาคือเมื่อก่อนเขาไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น
อ่ะ
YouTube หรอกเขาบอกว่าอย่าทำธุรกิจกับเพื่อนเขาบอกว่าเหมือนแบบเรื่องเงินน่ะไม่เข้าใครออกใคร
อ่ากูเหรอ
มึงอ่ะมีความสัมพันธ์อันดีมากๆเลยกับเพื่อนมึงแต่เวลาที่แบบมันมีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวมันมีความเสี่ยงมีปัญหงปัญหาอะไรได้แล้วมันกลายเป็นว่าเขาก็คงไม่อยากให้มิตรภาพนั้นน่ะแตกสลายแล้วก็เสียเขาก็คงไปมีประสบการณ์อะไรมาแหละ
อืม มีประสบการณ์อีกแหละ
อืม
อืม
แต่ว่าข้อนี้กูไม่ฟัง
อ่ะถ้าเกิดของกูตั้งแต่เด็กเลยเออจะเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดี
อันนี้ด
อ่าอันนี้
อันนี้จากป๊า
ี
ดี
ป๊าคือเป็นเด็กที่ไม่เคยต้องบอกว่าได้เกรดดีไหมอะไรอย่างนั้นนะแล้วก็ไม่เคยต้องโดนเครียดว่าต้องสอบเข้าอะไรได้ก็เลยเป็น feel เนี้ยมึง
อืมโอ้ เออ เออ
แต่เขาบอกว่าจำเอาไว้นะว่าแบบหนูไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยถ้าสมมติหนูโง่จริงๆอะนะ
ดีนะ
<laughs> แบบไม่เอาจริงๆอะแค่หนูเป็นคนดีป๊าป๊าก็ดีใจแล้ว
เออเออ คุยอันนี้ชอบ
ชีวิตอะ
เอออัน
อ่ะ
อย่าไปเครียดมากเลยคนเราเดี๋ยวก็ตายแล้วฟังไว้นะลูกแล้วคือแบบกูเด็กมากแล้วแบบบอกกูว่าเดี๋ยวคนเราก็เดี๋ยวก็ตายแล้วเพราะฉะนั้นไม่เคยมีความกดดันเลยเกี่ยวกับด้าน
นี้ดี จะตายแล้ว การเรียน
การเรียนอ๋อเขาสอนอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาทำอะไรให้โฟกัสที่อย่างเดียวตอนเด็กอะพ่อเป็นทนายกูก็เลยอยากเป็นทนายกับเขาแล้วก็แอบเรียนตอนนั้นแอบเรียนออนไลน์
อืม เออ
ที่เป็นทนายแต่ป๊าป๊าจับได้กับโกรธกูมากแล้วบอกให้กูไปลาออกซะ
ทำไม ฮะ
เพราะว่าตอนนั้นกูเรียนมหาลัยอยู่แล้ว
อ่า
แต่กูมาเรียนออนไลน์แล้วมันหนังสือกฎหมายมาส่ง
อ้อ
เขาเลยบอกว่า
ให้ทำแค่อย่างเดียว
อย่าเป็นอย่างเดียวป๊าป๊าไม่อยากให้หนูเครียดเลยมีความสุขกับชีวิตไห้มนะลูกไม่ต้องเรียนชิวๆไปชิวๆมิติใหม่
โอ ไอ้เหี้ยมันเป็น แหวกมากอะ
ใช่ไหม
แหวกใหม่มาก
แหวกมาก
ซึ่งบ้านนี้กับบ้านกูนี่ต่างกันมากนะต่าง
ต่างกันมาก
โห
ต่างกันมากถ้าจะเป็นเรื่องของการเรียนของบ้านกูนะ
อืม
แม่จะบอกเลยว่าต้องเรียนให้ได้เกรดเท่าไหร่เลยว่า
แล้วมึงกดดันปะ
กูไม่ได้รู้สึกนะเพราะกูก็ทำไปเรื่อยๆแล้วจริงๆกูรู้สึกว่ากูเป็นเด็กที่ไม่ได้ดื้อก็อยากได้สามถ้าเกิดว่าต่ำมา สองจุดแปด ก็คือถือว่ารับได้แต่เขาก็จะแค่จะตั้งมาตรฐานให้กูเฉยๆว่าขอเท่านี้เพื่อให้อย่างน้อยกูมี drive ที่จะทำ
เซนโยอ่ะมันจะมีหลายคนเนาะสี่สิบห้าสิบคนใช่ปะ
เออ เออใช่
กูว่าได้ที่แบบสี่สิบเจ็ดเนี่ย
เฮียแน่
กูไม่ได้เลย
แล้วกูไม่บอกเขาแต่กูเสียใจเองว่าแบบตาทำไมได้ที่แบบไกลจังอุ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยชนะต้องสามสี่คน
ชิวอีกพ่อชิวอีก
บ้านบ้านกูกับบ้านมึงเป็นเหมือนกันปะ
มึงเรียงมาเลยของมึงอะ
กูก็กลางกลางกลาง
สามยังได้ของกูสามปุ๊บคือเศร้า
สาม สาม
สามปุ๊บคือซึมเศร้าเลยคือเหมือนอีกนิดนึงคือเหมือนแบบต้องไปนั่งอยู่ในมุมแล้วสำนึกผิดหรืออะไรบางอย่างเพราะของกูนี่คือต้องแบบ สามจุดแปด สามจุดเก้า กูอะโตมาคือจำได้เลยป หนึ่งป สองป สามอนุบาลอะคือเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามตลอด
เฮ้ย
ตลอดเพราะฉะนั้นตอนที่มึงบอกว่าสามอะสามคือจุดเศร้ากูแล้ว
นะ
ของกูนะถ้าเกิดมองย้อนกลับไปกูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อย healthy
อืมอืม
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราโฟกัสกับตัวเลขอะตั้งแต่เด็กแล้วพอเราทำไม่ได้ตามเท่านี้อะมันก็เหมือนกับเรารู้สึกว่าเรา
อืม
fail อันต่อไปนะคะเป็นคติพจน์ของบ้านบ้านครอบครัวมหาผึกพงษ์เลยพ่อแม่พูดกันบ่อยมาก
อืม
See everything happens for a reason นี่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผลของมันเสมอเวลาที่เหมือนแบบบางทีเราเจออะไรที่เรา
อ๋อ
fail หรือเราพยายามแล้วมันไม่ได้อะไรเงี้ยพ่อแม่กูก็จะพูดว่าแบบโอ้ไม่เป็นไรหรอกเหมือนแบบ everything happens for a reason เนาะมันมีเหตุผลที่เหมือนแบบบางทีเราอาจจะต้องเป็นแบบนี้บางทีเราอาจจะต้องเจอสิ่งนี้ที่มันทำให้เรารู้สึกไม่ดีเพื่อที่ดำเนินไปตามทางนี้
นั่นแหละ
อืมอืมอืม
ประมาณนั้นอันนี้เป็นคำที่ได้ยินบ่อย part ครอบครัวของกูอะหมดละทีนี้มันจะมีสิ่งที่กูอะยึดตอนกูโตขึ้นมาละมันจะ
อืม
อ่ะ
อืม
มีช่วงที่กูอะเริ่มทำงานแล้วก็จะมีช่วงที่อย่างที่ทุกคนน่าจะพอรู้ก็คือเริ่มออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวเป็นนกที่บินออกมาจากรังละเสร็จปุ๊บช่วงนั้นละมึงเป็นช่วงที่กูอะมีคติพจน์อันนึงที่จำขึ้นใจและยังใช้มาถึงทุกวันนี้นะก็คือคนขยันไม่มีวันอดตาย
คือ
<laughs> กูเคยอ่านการ์ตูนเรื่องนึงชื่อ Peach Girl มันเป็นฉากฉากหนึ่งที่กูจำได้ขึ้นใจจนถึงทุกวันนี้เลยมันเป็นฉากที่นางเอกอะอาดาจิโมโมจังอะพยายาม
เออ
struggle อะไรบางอย่างแล้วมันเหมือนแบบมันค้ำไม้เท้าเว้ยแล้วมันก็พูดออกมาว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือคนที่ช่วยตัวเองก่อน
เออ อ๋อเอ้ยมึงจำแม่นมากเลยอ่ะ
กูจำแม่นมากก่อนที่มึงจะหวังพึ่งใครอะ
เออ
มึงต้องเอาตัวเองให้รอดและนี่คือคติพจน์ของกูในการทำงานและใช้ชีวิต
แล้วก็ทำให้รอดหลายๆอย่างในช่วงนั้นที่อยู่คนเดียวถูกปะ
ใช่
แล้วมึงรู้ป่ะสิ่งที่กูยึดเหนี่ยวมาตลอดคือช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นกูถึงเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะแบบขอใครว่าแบบช่วยเราหน่อยถ้ากูยังไม่ได้เริ่มพยายามอันนี้กูบอกเลยว่าอันนี้
ใช่
อืม
เป็นสิ่งที่พ่อกูสอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ของกูคติอันนึงที่จำได้เลยก็คือกูชอบคำหนึ่งที่พ่อบอกว่าจงเป็นนางฟ้าในโลกมนุษย์คือพ่อกูจะมีการติปอะไรที่มันประหลาดเช่นคนแค่จะโบกรถออกจากห้างหรือตึกอะป้ากูก็จะแบบมานี่มานี่รีบเร็วเร็วรีบเร็วหรืออีเวนเขาเวียดขนาดว่าเขาอยากจะติปคนที่แบบจ่ายเงินที่ทางด่วนอะมึงจนกูแบบป้าป้าต้องหยุดแล้วเขาแบบทำไมอะแบบพ่อถามหน่อยว่าอาชีพบางอันอันเนี้ยจะมีกี่คนที่ได้ติป
อ่าฮะ ที่ให้เขา
ถ้าเกิดจะคิดในทางมนุษย์ก็คือเขาก็จำหนูได้แต่อีกอันนึงก็คือทำให้เขามีความสุขด้วย
อืม
อืม
ความสุขเล็กๆที่เราสร้างในโลกเนี้ยได้อะก็ท
ก็ท
ก็ทำ
ำคือจริงๆแล้วเขาอยากเน้นความสุขเราเน้นการให้แหละซึ่งมันก็เลยติดทำให้กูไปไหนมาไหนแบบคือต้องเอาแบงค์ร้อยเก็บใส่รถไว้เลยอะ
ำ
กูมีอีกอันนึงที่กูยึดถือเหมือนกันคือคนขยันไม่อดตายเหมือนยิบเดะแต่ใน
อืม
part ของกูเนี่ยกูมี role model คือกูมีพ่อพ่อกูเมื่อก่อนอ่ะด้วยความที่เขามีลูกสามคนเนาะแล้วเป็นแค่ข้าราชการเงินเดือนเขาน้อยมากอาชีพเสริมของเขาคือเขียนแบบภาพที่กูเห็นทุกครั้งเวลาที่กูตื่นมาแล้วไปเข้าห้องน้ำคือ
อ๋อ
อืม
เขาจะนั่งเขียนแบบจนถึงประมาณตีสามตีสี่
อืม
เนี่ยกูจะตื่นมาฉี่กี่รอบอ่ะกูก็จะเห็นเขานั่งแค่ท่าเดิมจนปัจจุบันน่ะ พ่อกูเป็นหลังคดเพราะว่าเขานั่งอยู่ท่า
ใช่หลังค่ะ
อืมอืมอืม
เดิมๆเป็นระยะเวลานานมากๆมันเป็นภาพที่ซ้ำๆๆๆจนกูถามแม่ว่าทำไมปาต้องทำงานหนักขนาดนี้เขาบอกว่าอ๋อเพราะว่าก็เรามีกันตั้งหลายคนแล้วพ่อหาเงินคนเดียวดังนั้นถ้าปาไม่ขยันน่ะแล้วหนูจะเข้าโรงเรียนได้ยังไงมันก็เลยทำให้กูรู้สึกว่าคนเราจะมีคุณค่าได้ก็ต่อเมื่อมึงทำงานเท่านั้นดัง
อืม อืม
อืม
นั้นคือเวลาที่กูอ่ะเคยพูดกับผู้จัดการกูไว้ว่าแบบเนี่ยกูถ่ายละครเรื่องนี้กูเหนื่อยมากกูจะขอหยุดงานสามเดือนเชื่อหรือไม่ว่ากูทำได้สามวัน
อืม อืม มันทนไม่ได้
กูรู้สึกว่ามันไม่มีคุณค่าเลยกูเป็นคนไม่มีค่าแล้วหรอที่ไม่ออกไปทำงานและความขยันน่ะมันจะทำให้เรามีกินจริงๆนะอีกอย่างหนึ่งที่กูเรียนรู้จากครอบครัวกูมากๆอย่างพี่ปะอาจจะเป็นแนวแบบว่าเอ้ยเลือกงานบ้างแต่ขยันแต่ของกูเนี่ยหลายๆงานที่กูทำเนี่ยกูไม่ได้คิดถึงเงินเลยเช่นกูกับเอ็มมาเจอกันได้ครั้งแรกเลยนะเพราะว่าเป็นงานการกุศลแล้วกูก็บอกว่าเฮ้ยงานเนี้ยทำไมแบบอยากไปจังเขาบอกเฮ้ยแต่มันไม่มี
อืม
budget เลยกูบอกเฮ้ยกูไม่ได้อยากได้ budget เลยกูแค่อยากไปคือกูเอาใจนำจริงๆ
อืมเข้าใจ ขอเสริมนิดนึงที่มันพ่วงมากับเรื่องของการเหมือนที่แบบเป็นคนขยันแล้วยังไงมึงก็จะไม่มีวันอดตายคือแม่กูเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ขี้กังวลมากๆตั้งแต่ตอนที่กูเป็นดารานักแสดงเนี้ยเขาก็จะเหมือนแบบเฮ้ยซีแล้วอาชีพเนี้ยมันจะทำไปได้ถึงเมื่อไหร่แล้วตอนนั้นถึงตอนนั้นหนูจะทำยังไงลูกหรือ
อืม
เออ
แม้กระทั่งตอนที่แบบเราก็ย้ายอาชีพจากเป็นดารานักแสดงมาทำ YouTube แล้วทีเนี้ยพอเขาเห็นว่าหลังๆอ่ะ YouTube อ่ะมันเริ่มมีคนมาทำเยอะแน่นอนทุกอย่างมันก็มีขึ้นมีลงเก็ตปะแม่กูก็มาละกังวล
อืมอืม กังวลเออเป็นขี้กังวล
ซีแล้วตอนเนี้ย YouTube มันจะไปได้ถึงเมื่อไหร่ลูกแล้วแบบในอนาคตเหมือนแบบเนี้ยลูกก็เริ่มอายุเยอะแล้วแล้วลูกจะทำยังไงลูกจะทำอะไรกินอะไรอย่างเงี้ย
มึงขอขออีฟนิดนึงนะส่วนแม่ออนช่วงนี้ไม่ค่อยมีสปอนเลยเดี๋ยวมันจะมาอีก <laughs> มันแค่เป็นช่วงแป๊บแป๊บเดี๋ยวมันก็มี
คือขั้วตรงข้าม
ใช่อะต่อ
แม่กูเป็นวิตกกังวลอันนี้คือมีความหวังสุดๆ
ยังไงก็มีเดือนหน้ามีเต็ม
positive สุด
คือกูไม่ได้เป็นแบบแม่ออนแต่ว่ากูบอกว่าแม่เอาจริงๆไม่ต้องห่วงเพราะว่าไม่ว่าเราอ่ะจะจนลงแค่ไหนอ่ะยังไงซีก็อยู่ได้
ว้าว
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น mindset ที่กูรู้สึกว่ากูดีใจและรู้สึก appreciate มากๆที่กูมีสิ่งนี้อยู่ในตัว
อ่ะใช่อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงเพราะว่ายิปอะไม่ว่าจะมีเงินแสนหรือเงินพันใช้ชีวิต
อืมอันนี้จริง เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมจริงๆ
คือมันก็ไม่ได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คือกูไม่ได้เป็นคนเออกูเป็นคนสามารถ
เป็นคนประยุกต์ได้
adapt อืม
ที่จะ adapt ได้เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะกูก็เคยอยู่ในช่วงที่กูมีเงินน้อยสุดๆแล้วตอนนี้กูก็มีเงินเยอะกว่าตอนนั้นเยอะเลยแต่คือชีวิตกูมันก็ไม่ได้แบบฟู่ฟ้าขนาดนั้นแล้วกูก็จะคิดไว้ตลอดว่าถ้าวันนึงเราไม่ได้มีรายได้เหมือน
อืม ใช่
ตอนนี้อืม
เท่านี้แล้วแล้วมันลดลงอ่ะกูก็แค่ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของกูแล้วแม่กูก็ถามว่าหรอแล้วลูกจะยังไงแล้วบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยกูก็บอกว่ามาเอาจริงๆนะถ้าเกิดตอนนั้นน่ะเงินมันแบบน้อยจริงๆอ่ะขายบ้านอยู่บ้านเล็กกว่าเดิมเก็ตปะคือเราก็แค่
ซึ่งกูเห็นภาพยิปทำอย่างนั้นได้จริงๆ
กูเห็นภาพแล้วมึงรู้ป่ะอุ้ยพูดแล้วซึ้งคือความฟู่ฟ้าของไอยิปอะไม่เคยจะเป็นของที่ประโคมให้ตัวเองเลยนะความฟู่ฟ้าของมึงอะคือแบบให้อะ
ให้ให้พ่อแม่
ให้พ่อแม่ให้เพื่อนด้วย
เออใช่
แบบกินข้าวดีกว่ากูอยากเลี้ยง เออซื้ออันนี้ดิวะชอบให้นั่นคือความสุขของเขาแต่
เออใช่ ให้ให้คนอื่น
แต่กูมีความสุขมากๆจริงๆนะเวลา
ไม่เคย ใช่
ใช่
ที่แบบ
เป็นแบบเห็นกระเป๋าอันนี้เฮ้ยกูไม่กล้าซื้อหรอซื้อดิวะกูขอออกเสือกอ่ะแบบดีอ่ะดีแบบมึงกูแค่โทรไปแบบจะนั่งแบบ
เออ
business class แบบกลับเครียดมากเลยนี่ต้องเครียดขอกูออกได้ปะ
เออคือมันเป็นคนอย่างนี้จริงๆมันเป็นแบ้บมันเป็นแบบเนี้ย
เฮ ยคนโลกอีอ่ะ
ตั้งแต่รู้จักกันมาทั้งชีวิตอะกระเป๋าใบเดียวที่มันซื้อให้ตัวเองอะ วายเอส
อืมวาย
แอล ใบนั้น
เอสแอล ซึ่งทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้สิ่งที่กูพยายามจะสื่อคือ
ไม่ได้ใช้
ถ้าเกิดว่าใครอ่ะที่มีเหมือนแบบเงินที่แบบเยอะก็สามารถใช้ได้ แต่ว่า trait ที่อยากจะฝากไว้อะคือการปรับตัว ขึ้นเป็นก็ต้องลงให้เป็นมันจะเป็นประโยชน์กับมึงในทุกๆอย่างเลยนะ
ลงให้ได้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินหรือเรื่องของชื่อเสียง
อืม
คนบางคนเงินก็มีอยู่แล้ว แต่เหมือนแบบติดตรงแบบเหมือนคนเคยดังอะแล้วพอวันหนึ่งแบบ
อืม
มันลงไม่เป็นจมไม่ลง
คนคนรู้ไม่รู้จักแล้วแล้วเหมือนแบบมันเป็นทุกข์ในใจ แต่ถ้าเกิดมึงสามารถที่จะเนี่ยขึ้นลงปรับได้อะไรเงี้ยมึงจะมีความสุขกับทุกช่วงชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะเว้ย
อืม
อันนี้ดีมาก มันก็เลยเริ่มกลับมาเป็นเหมือนปรัชญาของปัจจุบันแล้วเนาะ ของกูถ้าเกิดนึกถึงปรัชญาปัจจุบันก็น่าจะเป็นแบบจากที่รู้พ่อแม่สอนมีแต่ความสุขเนาะ <laughs> บอกตรงๆว่าเป็นเด็กติดสุข สนุกแล้วว่า
เออเออ
สนุก
อืม
เออเออ
หรือยังอ่ะแล้วก็จะเคยเป็นคนที่ไม่อยากตายเลย
อืม
ไม่อยากแก่ไปกว่านี้หรือไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เพราะว่าชีวิตมันดีมาก ไม่เข้าใจคำว่าเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์คืออะไร เพราะกูจะสุขตลอด แต่ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วว่ายิปเคยสอนมาคำนึงว่าเฮ้ยเนมึงฟังนะว่าสุขกับทุกข์แม่งเท่ากัน ตอนแรกพูดที่อะไร ก็กูสุขมากกว่าทุกข์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่คำเนี้ยแม่งช่วยกูได้มากในวันที่มึงทุกข์ เพราะว่ามึงรู้เลยว่าทุกข์แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะสุขอีกแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะจะไม่ทุกข์นานเลย motto นี้มันดีมาก เพราะว่าถ้ามึงทุกข์อยู่ตอนนี้ดูอยู่นะ รู้ไว้เลยใกล้แล้วนะมึง มึงใกล้จะสุขอีกแล้ว
เออ
ใช่ใช่ใช่จริงจริง
ใช่
จริงกูได้ทุกครั้งที่ทุกข์กูตั้งแต่รอ
จริงจริง
รอสุกกำลังจะมา
ก็เป็นการทุกข์ที่มีความสุขเหมือนกัน เพราะว่า
ใช่ไหม
เพราะว่าจะสุขกำลังจะมามึง
มันมีความหวัง
มันเออมีความหวัง
มึงอยู่มึงจะอยู่กับกูได้นานแค่ไหนแล้วกูก็ตอบตัวเองได้แล้วเว้ยว่าอยู่ๆนานไม่นานอยู่ที่มึงอีก
เออ ใช
เอ่อ
กูจะไม่กำมึงไว้แน่ๆอีทุกข์อย่างนี้
ถ้ามึงปั่นเพิ่มอ่ะมึงก็ทุกนาน
พอสุขทุกข์เท่ากันสิอะกูมาอีกอันนึงแล้วว่ากูจะพยายามจะไม่เครียดกับสิ่งที่มึง control ไม่ได้ มันมีหลาย ๆ สถานการณ์อะมันคล้าย ๆ กับ what's gonna happen is gonna happen อะ
Yes อืม
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสถานการณ์หรืออะไรปัจจัยอะไรบางอย่างที่มึงควบคุมไม่ได้จริง ๆอะ
ไม่มีประโยชน์ที่จะกังวล
เออช่างมันไปเลย
อืม
ให้เอาความกังวลนั้นมาโฟกัสกับสิ่งที่มึงควบคุมได้ตอนนี้ดีกว่า กูรู้สึกว่ากูใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น กับอีกอันนึงที่ทุกเช้าตอนนี้ทำได้จริง ๆ แล้ว เวลานาฬิกาปลุกพอรู้สึกตัว มีสติอยู่กับตัวพอรู้แล้วว่าอุ้ยขอบคุณร่างกายนี่ว่ะที่เก่งนะเนี่ยเอ้ยขาแบบให้รู้สึกขอบคุณขอบคุณตัวเองอยู่เรื่อยๆเลยอะ
อืม
อืมอันนี้ช่วยได้มากนะ
อืม
ช่วยได้มากเลยอะกูตื่นมาขอบคุณตัวเอง
ช่วยได้มาก
ร่างกายตัวเอง ให้จิตอยู่กับตัว
อันนี้เป็น mindset ที่ป้ายยาเลยนะลอง
เออเออ
อืม
ฝึกดูชีวิตดีขึ้นได้
ลอง
ง่ายๆ ด้วยการทำแบบเนี้ย อย่างที่เนบอกการที่จะเหมือนแบบเอ้ย journaling เข้าใจนะว่ามันดีจริง ๆ แล้วมันฮิตแต่ว่ามันไม่ค่อย practical ในการที่มึงที่มึงจะตื่นมาแล้วมึงจะเหมือนแบบ
มันไม่ practical มันสวยไปอ่ะ อาบน้ำแปรงฟันก่อนดีกว่าเราค่อยมานั่งเขียนตอนกินกาแฟหรอ
กึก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 อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาจะเขียนจริงๆคิดไม่ออก
เขียนอะไรเขียนอะไรวะ
ขอบคุณเฮียอะไรดีวะ ขอบคุณกาแฟแก้วนี้ ขอบคุณจังเลยที่มีปากกา กูเคยคิดมันโง่จริงๆสมองกูมันโล่งอ่ะ
กูทำแบบมึงตื่นเช้าปุ๊บอะคือยังไม่ต้องขยับ
จิตอยู่กับตัว เออ
โอ้วันนี้มาอีกวันละ
เออแบบเฮ้ยเฮียได้ตื่นมันมีชีวิตอีกแล้วว่ะ
วันนี้อีกวันหนึ่งละอยู่บนเตียงเชี่ยมีเตียงนอนด้วยเว้ยเตียงกูมันก็สบายเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยแอร์ไม่เสียแอร์ยังเย็นหันไปวันนี้ผัวก็ยังมีชีวิตอยู่
ใช
อย่างเงี้ยลองทุกคนเลิศ
่
ใน part ของกูนะสิ่งที่กูยึดสองอันตอนนี้คืออย่างแรกคือใจเขาใจเรา
อืมอันนี้ด
หลายๆครั้งีอ่ะเราทุกคนจะมีอัตตาเนาะมันจะแบบมันคือกูที่ถูกที่สุด
อืม
อืม
หลายๆครั้งกูเรียนรู้ว่าอ๋อคนเรามันมีคนที่ต่างกับเราจริงๆและหลายๆครั้งกูต้องกลับมานั่งคิดกับตัวเองว่าแล้วทำไมเขาถึงมีความคิดแบบนี้แล้ว back ไปถูกครอบครัวเขาว่าอ๋อโอเคเขาถูกปลูกฝังมาแบบนี้นะดังนั้นคือการเรียนรู้ความต่างมันทำให้เราอยู่กับคนอื่นได้ง่ายขึ้นและยอมรับด้วยนะว่าโอเคสิ่งที่เขาเป็นมันไม่ได้ผิดนะและบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องมีใครผิดเลยเราแค่ไม่เหมือนกันและไม่ต้องโทษว่าใครผิดเราไม่ต้องหาเหตุผลว่าคนนี้ผิดคนนั้นผิดเพราะสุดท้ายเราจะไม่โทษตัวเองอยู่แล้ว
อืม
แล้วการที่เป็นแบบนี้มันทำให้กูมีชีวิตที่ง่ายขึ้นไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือกับอะไรบางครั้งเราแบบเจอคำพูดที่รู้สึกว่าเออกระทบใจเราจังแต่เราก็กลับมานั่งมีสติแล้วว่าเออทำไมเขาถึงคิดแบบนี้นะเราไปทำอะไรให้เขามันทำให้กูอ่ะรู้สึกกูสงบลงอีกอันนึงที่กูเรียนรู้คือสิ่งที่กูถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กบางเรื่องมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีและเป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงและพยายามที่จะ improve อยู่ในทุกๆวันเนี่ยตอนนี้กูเราจะเป็นแม่ใช่ปะกูอะรู้สึกเยอะมากขึ้นเรื่อยๆว่าอ๋อโอเคบางอย่างที่พ่อแม่กูสอนมาที่คิดว่าเมื่อก่อนมันดีนะมันไม่ได้ถูกเสมอไปนะด้วยการปลูกฝังมาว่าเราห้ามที่จะ
อืม อืม
say no ถ้าเราตัดสินใจแล้วไงแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเออในวันที่กูเหนื่อยอ่ะกูก็รู้สึกว่าการที่จะตอบไปว่าเออไม่ไปแล้วนะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่สิ่งที่เรียนรู้มามันไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกแต่มันเป็นสิ่งที่มึงปรับให้เป็นมึงได้
มันก็ไม่ได้ผิดอะไร
อืม
จริงๆ
อ่ะอ่ะอีเป็นไง
ปัจจุบันที่ใช้บ่อยๆก็คือไอ้เรื่องสุขทุกข์ของเนะนะคะแล้วก็ความไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือคอนเซปต์เดียวกัน
อืม
อืม
คือมันไม่มีอะไรที่มันจะอยู่ได้ตลอดไปทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยน
อืม อืม
and it's okay
งั้นข้อสุดท้ายขอฝากไว้กูอยากให้ทุกคนอ่ะลองเป็นคนยิ้มง่ายอ่ะมึงเผลอสบตาใครก็แค่แบบมึงเป็นนะเดี๋ยวนี้
เออใช่ใช่
เออเป็น
มึงเริ่มเป็น
ใช่
เป็น
คุยกับใครก็สวัสดีค่ะมันมีความสุขมันเป็นสิ่งเล็กๆที่อาจจะทำให้ day มึง bright ขึ้นได้นะชีวิตแค่นี้มึงยิ้มๆไปเหอะ
อืม
สำหรับใครที่ดูวันนี้นะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยที่เป็นสิ่งที่พ่อแม่เราสอนมาแล้วมันดีมากๆลองพิมพ์เข้ามาแล้วกันนะหรือว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยแบบทำแล้วมันดีอ่ะเลยพิมพ์เข้ามาเหอะเราอยากอ่านนะ
ทำแล้วมันดี
เย
love ทุกคนนะคะบา
้ เป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนด
ย คนดี
ขอเป็นคนีดี
ยากเนอะมันคำเดิมๆแต่มันก็มันคำนี้แหละ
แต่ทำยังไงถึงจะเป็นคนดีเส้นคำว่าดีอยู่ตรงไหนนะ
เป็นคนดี ไม่ ก็ดีไงก็ดีก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน
อืม
ก็จริง
เนอะ
ก็จริง